สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigglive บอกนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในงาน Samsung Galaxy Experience นะครับ ซึ่งเปิดตัว 2 ผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือมือถือพับได้ของ Samsung เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่เปิดตัวในงานนี้มันไม่ได้มีแค่ 2 แต่มันมาถึง 4 เลยนะครับ มันจะมีอะไรบ้างพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Samsung Galaxy Z Flip 4 นะครับ ซึ่งเป็นมือถือพับได้สุดชิคนะครับของ Samsung แน่นอนครับว่ามันก็จะมีให้เลือกหลากหลายสีด้วยกันนะฮะ แต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดของมือถือตัวนี้นะครับนั่นก็คือว่าเขาได้ทำการ เพิ่มให้หน้าจอตรงนี้นั้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะเลือก widget ต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้หมดแล้วในตัวนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ มันยังสามารถที่จะมี Quick Message ตอบได้ด้วย และก็ยังสามารถที่จะใช้แบบกล้องได้ด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ในเรื่องของการถ่ายภาพนั้นนะมันทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และรอบนี้ยังมี Portrait นะครับ นั่นหมายความว่ามันสามารถที่จะ ละลายหลังได้ด้วย ที่สำคัญนะครับ ยังมีโหมดวิดีโอมาให้ ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าถ้าใช้แค่ ถือธรรมดานะครับ ถือแบบนี้ก็ยังสามารถที่จะให้ลูกเล่นต่างๆ ค่อนข้างครบถ้วนก็ถือว่าดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนในหน้าจอนะครับของมันก็ยังคงเป็นลูกเล่นปกติของ Samsung นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับว่าด้วยความที่มันสามารถถือในลักษณะแบบนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น เขาก็เลยเพิ่มโหมดของกล้องที่เป็นแบบ Flex Mode นะฮะ ซึ่งสามารถที่จะถือในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะฮะ โดยที่เราจะ insert ให้คุณดูแล้วก็ลองดูว่าภาพที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะ โดยต้องบอกไปก่อนนะครับว่า Samsung Galaxy Z Flip 4 ไม่ได้เปลี่ยนสเปคกล้อง แต่เพิ่มเรื่องของมุมมองที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่ง ถ้าสมมติว่าใครที่คิดว่าเฮ้ยของเดิมนั้นอะ มันยังไม่แข็งแรงพอ แบตเตอรี่น้อยไปรุ่นนี้แบตเตอรี่เพิ่มให้ขุมพลังก็ดีขึ้น และอื่นๆอีกมากมายที่เรียกว่าค่อนข้างครบถ้วนสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 4 ตัวนี้ครับ
นอกจากนี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ก็คือสีกาไฟสี blue สี pink gold แล้วก็สี Polar Purple นะครับ นอกจากนี้ขุมพลังของมันก็ยังเป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ อย่างที่บอกไปก็มีความละเอียดสูง แล้วก็ตัวของบานพับแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ส่วนราคานั้นก็คาดว่าน่าจะใกล้เคียงจากเดิม แต่ต้องไปดูในช่วงท้ายคลิปนั่นเองครับสำหรับตัวต่อไปนะครับ ก็แน่นอนครับ มันก็จะเป็นแฝดผู้พี่ของมัน Z Fold4
มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Samsung Galaxy Z Fold4 นะฮะก็แน่นอนครับยังคงเป็นรูปทรงแบบเดิมนะครับคือสัดส่วนต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนักแต่ที่แตกต่างกันจริงๆนะครับคือหน้าจอครับคือตัวนี้หน้าจอจะกว้างขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าเวลาใช้งานนะครับมันจะถนัดมือมากยิ่งขึ้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการจะใช้หน้าจอข้างนอกนั้นก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้ว แต่ถ้าคุณกางออกแบบนี้นะครับก็สังเกตว่าหน้าจอนั้นก็จะมีความชิดกว่าเดิมแล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับถูกไปอยู่ทางขวามือเหตุผลเพราะอะไรผมกดไปที่ตัวโทรนะครับ นี่ครับมันจะเปลี่ยนเป็น Taskbar ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ตรงนี้นะครับ กดนะครับและลากขึ้นได้หรือว่าจะใช้ S Pen ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายในการใช้งานอย่างเงี้ยครับเนี่ยก็สามารถลากได้สะดวกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับส่วนในเรื่องของกล้องนะครับก็เปลี่ยนแปลงโดยใช้กล้องหลังความละเอียดสูงสุด 50 ล้านพิกเซลนะครับแต่ว่าตัวที่เหลือเป็น 12 ล้านพิกเซลรองรับการซูมได้สูงสุดถึง 3 เท่านะครับเอาง่ายๆครับยกกล้อง Samsung Galaxy S22 และ S22 Plus มาเลยก็ว่าได้ส่วนกล้องข้างในนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ ลูกเล่นต่างๆของในโหมดกล้องนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มตรงนี้นะครับคือเวลาที่เรากดถ่ายปุ๊บมันสามารถที่จะให้ด้านหน้าจอโชว์ได้นะครับอย่างเช่นแบบนี้ ตอนนี้นะครับผมได้เปิดเป็นกล้องหลังแล้วนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะให้ ด้านหน้าเนี่ยครับเห็นว่าเราเปิดกล้องทำอะไรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าลูกเล่นของกล้องนั้นค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่พอสมควรเลยรองรับในการซูมนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะทำให้ภาพนั้นนิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกการเติมเต็มหนึ่งของ Samsung Galaxy Z Fold4 ที่เพิ่มขึ้นมาจากมือถือรุ่นก่อนหน้านี้ครับ
นอกจากนี้นะครับ ตัวของ Samsung Galaxy Z Fold4 ก็ยังรองรับ S Pen นะครับ โดยเป็น Fold Edition และก็ความแม่นยำของปากกานั้นเท่าที่สังเกตนะครับ คือปากกานั้นค่อนข้างที่จะลื่นไหลมากยิ่งขึ้นเท่ากับในการเขียนนั้น เราสามารถที่จะถือแล้วก็เขียนได้อย่างแม่นยำประมาณหนึ่งเลย ก็เรียกได้ว่าถ้าใครชอบ feeling ของการเขียน S Pen ตัวนี้มันดีขึ้นกว่าเดิม การที่หน้าจอมันกว้างขึ้นทำให้ในการจับเครื่องนั้นค่อนข้างทำได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็มองเห็นได้กว้างขึ้นทั้งด้านในและด้านนอกนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่มันดีกว่านั่นก็คือ ในเรื่องของการรองรับ DeX นะครับในตัวนี้ แล้วก็บานพับที่ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนั่นเองครับ แต่ว่าในงานนี้ Samsung ไม่ได้เปิดตัวแค่มือถือพับได้ครับ แต่ยังมี Wearable ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณไปดู Wearable 2 ตัวนี้นั่นก็คือ Samsung Galaxy Watch 5 และ Samsung Galaxy Buds Pro 2 นั่นเองครับ
แล้วก็มาถึง อีก2 Product นะครับ นั่นก็คือนี่ครับ เป็น Smart Watch นะครับ อันนี้เป็น Samsung Galaxy Watch5 Pro นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือเป็นสีTitanium Grey นะครับ แล้วก็ Titanium Black นะครับ จุดเด่นของมันก็คือมันจะมีโหมดเกี่ยวกับเรื่องของ tracking นะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือเท่ากับคุณสามารถที่จะเอานาฬิกาตัวนี้ บอกเพื่อนเพื่อนคุณว่าสถานที่ไหนน่าวิ่ง แล้วก็ยังสามารถที่จะ track back ย้อนหลังได้ body เป็นแบบไทเทเนียมนะครับ แล้วก็กระจกเป็น sapphire ที่จริงอ่ะ Watch 5ทั้งหมดเป็นกระจกเป็น sapphire ทั้งหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของการออกแบบของตัวเรือนนะครับ ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีขนาดหน้าจอที่ 45 มิลลิเมตร แบตเตอรี่นะครับเขาบอกว่าอยู่ได้สูงสุดถึง 80 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเปิดทีวีต่อเนื่องอยู่ได้ 20 ชั่วโมงครับ ถัดมานะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Watch 5 ปกติ ตัวนี้ได้เรื่องของกระจกหน้าจอที่แข็งแรงขึ้นนะครับ เป็น Sapphire Crystal นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับ แต่ว่าสี นี้นะครับเป็นสี Sapphire และสี ตัว ที่เป็น pink นะครับ เป็น pink ถ้าเป็น pink gold แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ Polar Purple นะครับ หรือว่าสีม่วงจะมีให้เลือกเฉพาะ ตัวของ 40 มิลสำหรับสีนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็น combination ที่แล้วแต่คนจะเลือกแต่ว่าผมค่อนข้างจะชอบสีนี้พอสมควรเลย เขาบอกว่าจุดเด่นก็คือวัดการนอนได้แม่นขึ้น แล้วก็มีเรื่องของฟีเจอร์เกี่ยวกับวัด ตัวของ body fat ได้ดีมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ซีรีส์ที่เหลือก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้มีผิดเพี้ยนแต่อย่างใดครับ และก็มาถึงส่วนสุดท้ายตัวนี้นะครับ Samsung Galaxy Buds Pro 2 นะครับ ก็แน่นอนครับว่าตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับดีไซน์เคสที่เหมือนกับรุ่นเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ นั่นก็คือตัวของคุณภาพ driver นะครับที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนั้นเป็นแบบ 24 บิต แล้วก็ดีไซน์ของมันนั้นค่อนข้างเล็ก ตัวผิวของมันนะครับเป็นแบบด้านอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นผิวแบบมันเหมือนกับรุ่นที่แล้ว แต่ว่าขนาดที่เล็กลงมันจะสามารถที่จะทำให้ใส่ได้ง่ายขึ้น แน่นอนครับว่ามันก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 3 สีนะครับ 3 สีด้วยกันนะครับ โอ้ตื่นเต้นเพราะว่าของใหม่แบบของใหม่สดๆร้อนๆซิงๆเลยนะฮะก็มีทั้งสีกราไฟต์สีขาว แล้วก็สี Polar Purple นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของรีวิวต่อไปครับ เห็นไปแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับราคาเราก็ได้เห็นไปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold4 Z Flip4 Watch5 และ Buds Pro 2 นะครับ ใครสนใจอะไรก็สามารถเข้าไปจับจองได้ แล้วก็มีโปรโมชั่นที่ขึ้นไปแล้วนะครับอย่างเป็นทางการ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ เป็นแฟนพับได้ ตอนนี้มาใหม่แล้วนะครับ ก็รีบไปคว้ากันให้เร็วๆเลยนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ ส่วนการรีวิวจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามชมในช่อง ซึ่งเราจะให้คุณได้รับชมกันต่อไปเร็วๆนี้แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้น รอติดตามชมในช่องนะครับ วันนี้ผมขอไปเล่นเจ้ามือถือตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สำหรับในส่วนของโปรโมชั่นและราคานะครับ ก็มีเป็นตามนี้ครับ Z Flip 4 เริ่มต้นอยู่ที่ 35,900 บาท แล้วก็แน่นอนครับก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับ ก็คือสามารถที่จะแลกระหว่างความจุหรือว่ากระเป๋า หรือว่าจะแถมเคส หรือว่าจะเป็นเอามือถือเก่ามาแลกใหม่ได้ แต่ที่จริงอ่ะเคสนะครับ มันมาพร้อมกับช่วง pre-order อยู่แล้วนะครับ ส่วน Samsung Galaxy Z Fold4 ก็เริ่มต้นอยู่ที่ 59,900 บาทนะครับ โปรโมชั่นนั้นก็เรียกได้ว่าเลาะกันมาเลยนะครับ ยกเว้นการแถมกระเป๋า โดยรุ่นนี้จะอัปเกรด แล้วก็เก่าแลกใหม่เพิ่มมูลค่าเครื่องเก่า แล้วก็ส่วนลด Galaxy Watch 5 รวมไปถึงเคสนะครับ ก็มีมาให้ Samsung Galaxy Watch 5 นั้นโปรโมชั่นและราคาก็เป็นไปตามนี้ครับ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,490 บาทนะครับ แถม Samsung Galaxy Buds 2 นะครับ ไม่ใช่ Buds 2 Pro นะครับ แล้ว Galaxy Buds 2 Pro นะครับ แถมเคสในรูป Z Flip ราคา 6,990 บาทนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สินค้าทั้งหมดนี้ของ Samsung นั้นจะเริ่มจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันที่ 2 กันยายนนี้นะครับ แต่ว่าในช่วงเวลานี้คุณก็มีเวลาที่จะไป Pre-order แล้วก็สัมผัสตัวจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ Samsung Experience Store ได้ทั่วประเทศนะครับปรลืมบอกไปรุ่น Bespoke นะครับ สั่งได้เฉพาะทาง samsung.com เท่านั้นนะครับ